รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน
กล่องโฟมแต่ละใบต้องใช้เวลาในการย่อยสลายนานกว่า ห้าสิบ ปี เด็กๆจากโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาจังหวัดศรีสะเกษเขามองเห็นปัญหาตรงนี้ จึงนำกล่องโฟมมาประยุกต์ ให้เกิดประโยชน์ ส่วนเขาจะนำไปทำอะไร เราไปดูกันครับ
ถึงแล้วครับ ผมพาท่านผู้ชมมาถึงโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา อย่างที่อาจารย์เจิมศักดิ์ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว แต่ผมยังไม่เห็นสิ่งประดิษฐ์อะไรที่ทำจากกล่องโฟมเลยนะครับเนี่ย แต่เอ๊ะนั่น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 อะไรกันล่ะครับ เห็นแวบๆว่ามีเม็ดโฟมอยู่ด้วย เจ้าก้อนอิฐคอนกรีตนี้ใช่ไหมล่ะครับ ที่น้องๆประดิษฐ์กันขึ้นมา ว้าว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 น้องๆคิดได้ยังไงกันครับเนี่ย
ขยะโฟมของอาหารเนี่ยมันเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ยากมาก และนี้ผู้คนมันใช้กันเยอะมากเลยอะค่ะ ดังนั้นหนูก็เลยคิดว่าเออเราจะทำยังไงดีที่จะเอานำขยะโฟมของอาหารเนี่ยมารีไซเคิลใหม่
แล้วท่านอาจารย์บุญลุงท่านก็แนะนำมาว่าโฟมเนี่ยมีคุณสมบัติก็คือช่วยลดอุณหภูมิกักเก็บเสียง จะสังเกตได้ในกระติกน้ำแข็งนะคะ ก็คือเราจะใส่โฟมลงไปก่อนแล้วก็ค่อยเคลือบพลาสติก เพื่อว่าเวลาใส่น้ำแข็งลงไปเนี่ยน้ำแข็งจะละลายช้าขึ้น ก็คือช่วยลดอุณหภูมิ เราจึงเลยเห็นข้อดีของโฟมในข้อนี้ก็เลยนำโฟมนะคะมาเป็นส่วนผสมในการทำก้อนอิฐ
โอ้โห มีการเปรียบเทียบคุณสมบัติของโฟมกันซะด้วย แต่เออ ว่าแต่ว่าเจ้าก้อนอิฐที่เราเห็นกันอยู่นี้ มีส่วนผสมของอะไรบ้างล่ะครับ แล้ววิธีทำต้องทำยังไงล่ะครับเนี่ย
ถ้าอยากจะรู้วิธีการประดิษฐ์อิฐโฟมของเราก็ตามพวกเรามาเลยค่ะ อัตราส่วนที่เหมาะสมที่สุดในการทำอิฐโฟมของเรานะคะ คืออัตราส่วน ห้า ต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ค่ะ คืออัตราส่วนก็คือโฟม ห้า ส่วนปูนซีเมนต์หนึ่งส่วนทรายหนึ่งส่วน และน้ำอีกหนึ่งส่วนค่ะ พอเราเทใส่แม่แบบเสร็จแล้วเราก็จะนำไปผึ่งแดดไปให้แห้ง
เห็นวิธีการทำง่ายๆแบบนี้ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่ากว่าจะได้ก้อนอิฐที่มีประสิทธิภาพแล้วก็สามารถลอยน้ำได้นั้นน้องๆได้ทำการทดสอบคุณสมบัติต่างๆแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติการลอยน้ำอิฐที่ลอยน้ำได้ก็คืออิฐมวลเบาซึ่งจะช่วยลดการใช้เหล็กเส้นในโครงสร้างอาคารได้ด้วยแล้วก็ทดสอบการกันความร้อนจากภายนอกตัวอาคารยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเขายังมีการทดสอบความแข็งแรงอีกด้วยผลก็คือมีความแข็งแรงเทียบเท่ากับอิฐในท้องตลาดทั่วไปเลยทีเดียว อ่ะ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 ได้ยินมาว่าได้รับรางวัลจากโครงการ พี ที ที Youth Camp สองพันเก้า ด้วยล่ะครับแหมก็เพราะมีผลงานดีๆอย่างนี้นะสิครับหน่วยงานอย่างบริษัทปตท.จำกัดมหาชนจึงเล็งเห็นคุณค่าและให้การสนับสนุนโครงงานของน้องๆ
ตอนนั้นนะคะก็คือเราได้ไปส่งประกวดในค่าย พี ที ที Youth Camp สองพันเก้า นะคะ ในชื่อโครงงานคือคอนกรีตลอยน้ำจากขยะลดมลภาวะและลดโลกร้อนค่ะ เราก็ได้รับรางวัลชนะเลิศและก็ได้รับถ้วยพระราชทานจากพระเทพค่ะ
จากการสังเกตและวิเคราะห์ของเด็กๆทำให้สิ่งที่เคยเป็นขยะอย่างกล่องโฟมกลับมีประโยชน์ขึ้นมาได้ ท่านผู้ชมลองสังเกตดูรอบข้างนะครับมีสิ่งใดบ้างที่เราสามารถนำกลับมาใช้ได้อย่างรู้คุณค่า
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน